สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ Unbox แกะกล่อง Controller ตัวใหม่จากทาง Flydigi นะในชื่อว่า Direwolf ทู นะครับ เป็น Generation ที่ สอง ของรุ่นนี้แล้ว ก็ยังไงขอบคุณทาง Flydigi Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้กับทาง Channel ได้รีวิว เดี๋ยวก่อนอื่นเราไป Unbox กันดูก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ Flydigi Direwolf ทู Game Controller นะ เป็น eSport Level Hall Effect Joystick บวก Trigger นะ เป็น Hall Effect แล้วนะ ดูในเรื่องของความทนทานของพวก Analog พวกนี้นะแล้วก็ด้านหลังเป็นสีดำเท่ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีแค่โลโก้ Flydigi อยู่แค่ตรงนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเขียนฟีเจอร์ไว้เล็กน้อยนะครับ เช่นเป็น Hall Effect Accurate แล้วก็ Non Drifting เนี่ยก็คือจะไม่มี Drift แล้ว Trigger ก็เป็น Hall Effect ด้วย แล้วก็เป็น Precision Control นะ ควบคุมได้แบบเที่ยงตรง Keypad เป็นซิลิคอนเขาบอกว่าดีแล้วก็เงียบกว่าด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูกัน แล้วก็ Compatible กับ พี ซี Mobile เป็น Multi Platform Support นะครับ เดี๋ยวต้องมาลองใช้จริงๆว่ามันรองรับอะไรบ้างนะ แต่ว่าตรงนี้เขาก็เขียนว่า Connectivity Mode เป็น Bluetooth กับ Wire นะครับ ก็คือเสียบสาย ส่วนแพลตฟอร์มมี Android กับ Windows นี่นะครับ เป็นรังไข่นะ <laughs> ก่อนที่จะไปดูที่ตัวจอยนะ มาดูว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกคู่มือหรือเปล่า อ่า นี่นะครับ มีเป็น ยู เอส บี dongle น่าจะสำหรับ wireless หรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไงไปลองใช้ แล้วก็มีคู่มือมานะครับ อันนี้เป็นภาษาจีน จีนล้วนเลยนะ เล่มนี้ เดี๋ยวขอดูเล่มอื่นก่อน อันนี้ก็เป็นแนะนำโมเดลต่างๆนะครับ ตั้งแต่ Apex ทรี Vader ทรี Pro นะครับ นี่ทางช่องเคยรีวิวตัวที่เป็น Vader ทู Pro ไปนะครับ ก็ไปดูกันได้ มี earbud ด้วยนะ แล้วก็มีพวกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขอพยายามดูก่อนตัว dongle เนี่ยใช้กับตัว พี ซี อ่า นี่ใช้กับ Switch ได้ด้วยนะ คู่มือเขาบอกไว้แต่ที่กล่องเขาไม่ได้บอก น่าจะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth นะ iOS ก็ได้นะ นี่ไง ใช้ Bluetooth เดี๋ยวเราทดลองใช้อีกทีนะ อันนี้เราแค่พยายามอ่านภาษาจีนเฉยๆนะ ทั้งที่อ่านไม่ออก ห่อต่อมานะครับ น่าจะเป็นสาย เป็น ยู เอส บี Type C ก็น่าจะไว้ชาร์จด้วย เอาไว้ใช้ต่อเป็น wire ไว้เล่นด้วยนะครับ ด้านหนึ่งเป็น Type A ด้านหนึ่งเป็น Type C สีม่วงนะ สายก็เป็นยางๆนะครับ อ่า คราวนี้ส่วนตัวอุปกรณ์นะ คว่ำหน้ามาเลยนะ โอ้ ผมนึกว่าจะเป็นสีดำนะเนี่ย เป็นสีขาวนะครับ ก็ถือว่าสวยดีทีเดียวอ่ะ ใช้เป็นสีขาวออกเทาๆอ่ะฮะ มันไม่ใช่ขาวแบบ Xbox Controller นะครับ มันจะออกเทากว่านิดนึง แต่ก็สวยดีแปลกดีนะ ส่วนน้ำหนักก็เบานะ เทียบกับ Xbox Controller เมื่อกี้เบาเลย ส่วนปุ่มต่างๆเนี่ยผมว่าจุดเด่นเขาคือ D-pad เลยนะ เขาทำลอยขึ้นมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้องลองเอาไปเล่นพวกเกม Fighting ดูซะหน่อยว่าจะไถมันกว่า D-pad ทั่วไปหรือเปล่านะ แล้วก็มีอนาล็อกสองข้างตัวนี้นะครับ ล้อมรอบเป็นสีฟ้าไว้นิดหนึ่งนะ เก๋ๆ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะ A B X Y นะครับ ก็ เรียงเหมือนฝั่ง Xbox นะครับ เพราะฉะนั้นใครเอาไปใช้กับ Switch ก็เหมือนเดิมนะ ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง ปุ่มตรงนี้ก็จะกึ่งๆ แข็งๆ หน่อยนะ แต่เสียงไม่ค่อยดัง โดยเฉพาะเทียบกับ Xbox เนี่ยรู้สึกว่าแบบโหแรงต้านมันดีมากเลย แล้วก็มีปุ่ม Select Start มีโลโก้ Flydigi ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Home กับปุ่มวงกลมเลยสักอย่างหนึ่ง ตัวจอยเนี่ยมันเป็นพลาสติกด้านๆนะ แต่ว่ามีแอบตัดที่เป็นลวดลายเงาเงาแทรกเข้ามา สวยดีทีเดียวนะครับ ส่วนปุ่ม แอล บี อาร์ บี กับ แอล ที อาร์ ที Trigger ด้านบนก็มีเช่นกัน รู้สึกว่าตัวจอยเนี่ยมันโค้งโอบนิ้วขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็อาจจะแล้วแต่การจับนะ แต่ผมว่ากด แอล บี อาร์ บี ต้องเอื้อมนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ shoulder button สี่ ปุ่มเนี่ยก็จะมีเป็นฉลุตรงนี้กันลื่นไว้นิดหนึ่งนะครับ พร้อมกับลวดลาย Flydigi แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างไม่มีอะไรนะ ส่วนด้านหลังนี่ฮะเขามีตรงนี้ที่บอกว่าให้เลือกโหมด โหมด ยู เอส บี โหมดที่เป็น Bluetooth แล้วก็โหมดสำหรับ Nintendo Switch เลยนะอ่านี่อ่าแล้วก็มีปุ่ม เอ็ม วัน เอ็ม ทู ด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่น่าจะ customize ได้นะตามปกติ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ตรง grip เขาจะมี texture กันลื่นไว้ด้วยนะครับ อืมลองกดเปิดนะ จะเห็นว่ามีไฟกระพริบตรงนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มากับ Controller Flydigi Direwolf 2 ให้มาประมาณนี้ แต่ส่วนพวกคู่มือเนี่ยอันนี้โน้ตไว้นิดนึงนะครับ ว่าอันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าตัวจอยจริงๆเนี่ยมันยังไม่ออกวางจำหน่ายเลยนะครับ อาจจะมีใส่พวกภาษาอังกฤษเข้าไปในภายหลัง เดี๋ยวต้องรอมาดูตอนออกอีกทีหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกัน อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองทดสอบโหมดแรกก่อนนะครับ กับตัว rog Ally ก็คือโหมดที่เป็นโหมด ยู เอส บี ตรงนี้นะ แล้วก็เสียบตัวนี้นะ dongle ที่เขาให้มาเนี่ยกับตัวอุปกรณ์ ROG เนี่ยก็มองเป็น PC แล้วกัน มันก็คือ Windows สิบเอ็ด สำหรับตัว ROG เนี่ยใครจะดูรีวิวเต็มๆ ก็ไปดูได้จากทางช่องนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น PC หรือว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็น่าจะใช้งานเหมือนกัน แต่เนื่องจากตัว ROG มันเป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็เลยต้องใช้ตัวแปลงนิดหนึ่งเสียบ ยู เอส บี เข้าไป อ่าเมื่อเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ เลือกตัวนี้เป็น ยู เอส บี Mode แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดนะแล้วมันก็จะสั่นเลย แล้วเจอละ ใช้งานได้แล้วนี่นะ ลองเข้าไป test สักเกมหนึ่งนะครับ ก็สำหรับการสลับโหมด ก็สลับมาอัตโนมัติเลยนะครับ อย่างตัว ROG เนี่ยมันมีgamepad อยู่นะครับ พอเราสลับมาที่ Flydigi ปุ๊บเนี่ย มันก็สลับให้auto เลยนะครับ คือเสียบจอยปุ๊บกดมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ อืมก็ถือว่าตัว D-pad เนี่ยก็ให้ feeling ที่ต่างจากพวก controller ทั่วไป แต่ผมรู้สึกว่าเสียง D-pad มันดังมากเลยเสียงปุ่มไม่ดังนะ เนี่ย A B X Y ไม่ดัง แต่เสียง D-pad เนี่ยดังมากนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยโอเคเลยนะ กดท่ากดอะไรพวกนี้ก็กดติดนะครับ ก็ถือว่า พวก feeling การกดเนี่ยเออผมชอบปุ่ม A B X Y นะครับ เพราะว่ามันแน่นดีเออความรู้สึกเหมือนมันแน่นๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราลองเกมของฝั่ง Steam ไปแล้ว เดี๋ยวลองมาดูแพลตฟอร์มของ Xbox บ้างนะครับบน ROG Ally เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเกมไหนที่มันรองรับก็สามารถที่จะใช้งานตัว controller ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าบางเกมก็มีปัญหาซึ่งผมลองกับ controller หลายๆตัวเนี่ยมันก็มีปัญหาในการเชื่อมต่อต้องกดสับไปสับมาอยู่หลายรอบเหมือนกันอย่างเช่นตัว Lies of P นะครับ แต่ว่าอย่างเกมที่มันไม่มีปัญหาเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับ เช่นตัว Gears 5 ตัวนี้ เดี๋ยวมาลอง test พวกปุ่ม Trigger ดูนะ ลองยิงกัน อืม ก็ระบบสั่นตัวนี้ถือว่าสั่นแบบนุ่มๆหน่อยนะ ไม่ได้แบบแข็งมาก ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบใช้งานกับตัว Switch ดูบ้างที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ผมก็เลื่อนโหมดตรงนี้นะครับ ไปที่ เอ็น เอส นะครับ Nintendo Switch พอปรับมาที่ตรงนี้ปุ๊บ เข้าไปที่ตัว Setup Controller ของตัว Switch นะ แล้วก็ Change Grip and Order นะครับ แล้วก็เปิดตัวจอย ไฟมันจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะ เมื่อกี้เป็นสีเขียว อ่ะ นี่มันจะขึ้น pair ให้เลยนี่แต่ว่าตัว Face Button เนี่ยมันจะไม่สลับนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะงงๆนิดนึง เพราะว่าของ Switch จะเป็น A B X Y ตัวนี้มันเป็น B A Y X ก็ปรับตัวนิดนึงนะครับ อ่า นี่ก็ใช้งานได้เลย ทดสอบดู คราวนี้ในส่วนของ Analog นะครับ อย่าง Dead Zone ถือว่าทำได้ดีนะครับ ที่ setup มาเนี่ยแทบไม่มีเลย แล้วก็ Feeling ของ Analog ผมว่ามัน smooth smooth หน่อยนะ คล้ายๆกับตัว Pro Controller ของ Switch เลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว ทั้งสองข้างนะครับ ดูข้างนี้มั่ง นี่นะ Dead Zone แบบแทบไม่มีเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตัว Motion ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูว่า Wake Up ได้ไหม ถ้าเคยเชื่อมกับ Switch ไปแล้วนะครับ สามารถที่จะกดปุ่ม Home เพื่อ Wake Up ตัว Switch ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ใช้ได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงปุ่มกดของ Flydigi Direwolf 2 กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เทียบกันนะ อันนี้ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใกล้หน่อย นี่ A B X Y เนี่ยผมว่าทำได้ดีนะ เงียบดีทีเดียวนะครับ ลองดูของฝั่ง Xbox Controller นะ ดังกว่าแบบชัดเจนนะครับ คราวนี้ของฝั่ง Joy Pro บ้างนะครับ เนี่ยผมว่าตัว Direwolf ทู เนี่ย ทำเสียงปุ่มกดเนี่ยออกมาได้เบามากเลยนะครับ แล้วก็ขาที่เป็นอนาล็อกนะครับ ก็ถือว่า พอๆกันนะครับกับตัวอื่นๆ ส่วน แอล ที อาร์ ที ด้านหลังนะครับ ก็จะ feeling ประมาณนี้ฟังเสียงกันดู พอๆกันนะครับ มีสวิตช์เนี่ยอันนี้เงียบสุดจริงนะครับ ด้านหลังก็เงียบแต่ว่ามันไม่เป็น trigger ไง มันเป็นแค่ปุ่มกดลงไปเฉยๆสำหรับตัว Joy Pro อ่ะคราวนี้มาดู D-pad บ้างนะผมว่าอันเนี้ย ดังสุดเลยนะ แต่ก็กดสะใจดีทีเดียวนะครับ สวิตช์ก็จะเป็น D-pad สี่ทิศทางเงียบๆปกติ นี้จะดังหน่อย ความดังพอๆกัน แต่ว่า ดังคนละแบบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยเขามีแนบโปรแกรมดาวน์โหลดสำหรับ Customize ตัว Flydigi Direwolf ทู มาให้นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าอุปกรณ์จริงๆออกเนี่ยเขาน่าจะมีพวกลิงก์อะไรให้ดาวน์โหลด แต่ว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็สามารถที่จะหยุดหน้านี้ แล้วก็โหลดจาก คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ มันจะชื่อ Flydigi Space Station ตัวนี้นะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นรุ่นนะแน่นอนว่ามี Direwolf ทู อยู่ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้มันเชื่อมต่อเนี่ยเปิดปุ๊บขึ้นมานะมันก็จะ detect ทันทีเลยว่าเราใช้งานรุ่นไหนอยู่ ก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ปุ่ม map ปุ่มต่างๆ ได้ ทั้งปุ่มธรรมดาแล้วก็ back button เช่นเดียวกันนะ ทุกปุ่มเลย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะตัว joystick เนี่ยสามารถปรับพวก sensitivity ปรับ dead zone อะไรต่างๆ ได้เลย แล้วก็มี pattern ให้ว่าชอบแบบไหน custom เอาเองได้เลย ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา แล้วก็ในส่วนของ motion sensing มีปรับโหมดเป็น racing กับตัว เอฟ พี เอส นะครับนะครับ แล้วก็ปุ่ม trigger นี่สามารถปรับ distance ในการกดแล้วก็สั่นนะครับ นี่ก็จะมีปรับระดับเบากลาง ใครชอบแรงๆ หรือว่าปิดทิ้งเลยก็ได้เช่นกันนะครับ หน้า home อันนี้ก็จะไว้ดูเบื้องต้นสามารถที่จะ test ตัว Analog ได้นี่นะ แอล บี อาร์ บี test ปุ่มต่างๆได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น preset ตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะเอาแบบไหน ก็ถือว่าปรับแต่งได้ค่อนข้างละเอียดดีทีเดียว สรุปนะครับสำหรับตัว Flydigi Direwolf ทู ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานดีทีเดียว แต่แอบงงว่าตัวกล่องเขาไม่ได้เขียนสวิตช์มาให้ด้วยทั้งที่จริงๆมันรองรับนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มองหา Multi Platform Controller นะใช้งานกับ พี ซี นะที่เป็น Windows Nintendo Switch นะครับรวมไปถึงพวกแพลตฟอร์มที่เป็น mobile ต่างๆ แล้วก็ พี ซี เนี่ยใช้เป็นผ่าน dongle ด้วยนะหา Wireless อยู่ก็ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะ Switch ก็ใช้ผ่าน Bluetooth ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่เป็นพวก mobile ก็ใช้ผ่าน Bluetooth นั่นเอง ส่วน Feeling การกดผมถือว่าใช้งานได้เลยนะ พวก Analog ต่างๆเนี่ยการ set dead zone หรือว่า Feeling การใช้งานนุ่มนวลดีทีเดียว ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ค่อยได้เห็นคือมันแน่นสะใจ แต่ว่าเสียงไม่ดังมากนะอันนี้ดีเลย ส่วนดีไซน์เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมแอบชอบตัวเก่าที่เขาเป็นสีดำมากกว่านะ แต่นี่มันก็ดู clean clean ดีนะ ตัดกับสีฟ้าก็ดูเก๋ดีทีเดียว แล้วก็ที่อาจจะแบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงก็คือ D-pad นะ แม้ว่ามันใช้งานจริงก็สะดวกดี แต่เสียงดังกับดีไซน์มันดูแบบโดดเด้งขึ้นมาด้านบนเลยนะ จะเป็น signature ของเขาด้วย การจับถือก็ถือว่าถนัดเข้ามือดีนะ ใช้ form factor คล้ายๆกับตัว Xbox Controller เลย แล้วก็ปุ่มอื่นๆก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียว แล้วก็ชอบที่เขามีสลับโหมดตรงนี้มานะครับ ไม่ต้องมาคอยสลับการเชื่อมต่อ เช่น สมมุติผมใช้กับ พี ซี ใช้กับมือถือใช้กับ Switch เนี่ย สามารถที่จะเลือกสลับจากตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องมา pair ใหม่ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็เป็นว่าใครที่มองหา controller สักตัวนะ ที่ใช้งานจับถนัดมือนะ ฟีเจอร์ครบๆ multi-platform มีทั้งสั่น มีทั้ง gyro แล้วก็ใช้ได้ทั้ง พี ซี Nintendo Switch แล้วก็พวก iOS Android ต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวนะครับ ส่วนราคานี่เขายังไม่ได้บอกนะ เดี๋ยวผมมาแปะไว้ในลิงก์ให้แล้วกันนะ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะใกล้ๆกับตัวเดิมของเขานั่นแหละ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับ ว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ Flydigi Direwolf 2 ตัวนี้ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับ Viper ใหม่ๆทุกเดือน แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ